การกลับมาในครั้งนี้ของเขาเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมจากคำถามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะนี่คือพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้เนี่ย เขาจะดีกว่าเดิมได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้หน่อยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้น4เหรียญ ตอนนี้เวลาเนี้ยคุณเลือกในการที่จะนิ่ง คุณเลือกในการที่จะเงียบ คุณพยายามในการประคองสติของตัวเอง ใจของคุณเนี่ยมันยังรู้สึกในการผูกพันกับคนคนนี้อยู่ คนที่คุณทุ่มเท คนที่คุณพยายามเพื่อประคองเขาอยู่ในชีวิต แต่ณเวลานี้คุณต้องอยู่กับตัวเองและประคองสติตัวเองนะ แล้วยังไงต่อ คุณอยากจะให้เขากลับมาค่ะ คุณยังนึกถึงเขา คุณยังผูกพันกับเขา และใจของคุณก็อยากให้เขากลับมาอีกครั้ง ทีนี้ถามต่อเลยนะคะว่า คนคนนี้มีโอกาสในการกลับมาหาคุณไหม กลับสิคะ นี่เอาจริงๆนะ อุก็สับไพ่ ไม่ได้แบบเหมือนหยิบไพ่มารอไว้ไม่ใช่นะคะ เพราะ8เหรียญเนี่ย มันคือการที่เขายังมีความนึกเสียดายและ2เหรียญดวงชะตาของพวกคุณ ทั้งคู่ยังไม่ได้ขาดออกจากกัน ทีนี้กลับมาที่คำถามค่ะว่า ถ้ากลับมาในครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมได้ไหม ใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้น9ถ้วยหลังจากที่คุณเลือกที่จะปล่อยและพยายามทำใจในการจะจบกับคนคนนี้ได้แล้วอ่ะ คุณพยายามในการที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองโฟกัสตัวเองมากขึ้น คุณพยายามในการรักตัวเองค่ะ นะคะ ทีนี้ถามเลยว่า มันยังไงต่อคะ ใจของคุณมันเริ่มโอเคขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของคุณมันเริ่มโอเคขึ้นน่ะ ช่วงเวลานั้นแหละเดี๋ยวเขาจะกลับมา กฎแห่งแรงดึงดูดอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา คิดถึงใครสักคนอยากให้ใครคนนึงมันกลับมาในชีวิตของเราอะ ในจุดที่เราคิดว่า เธอต้องกลับมาเธอต้องกลับมาคือเราย้ำคิดย้ำทำแต่ เรื่องของเขาอะ เชื่อไหมเขาไม่กลับมา แต่ คนเหล่านี้ ที่เราอยากจะให้กลับมามันมักจะกลับมาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้สนใจเขาแล้วอะ หรืออาจจะลืมเรื่องเขาไปแล้วในชีวิต จิตของคุณมันอาจจะอยู่ในจุดของการที่แบบดีขึ้นแล้ว ไม่ได้รู้สึกกับเขาขนาดนั้นแล้ว มันคือกฎของแรงดึงดูดจริงๆนะ มันคือการที่ คุณอยู่ในจุดของการที่แบบโหยหาเฝ้ารอเขาอะค่ะ จิตใจของคุณมันขาดแคลนอะ พอจิตใจของคุณมันโหยหามันขาดแคลนนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเหมือนผลักเขาให้ออกไป นะคะมันไม่ได้มีการกลับมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้วรักตัวเองได้แล้วระดับจิตของคุณมันจะไม่ได้อยู่ในจุดของการโหยหาขาดแคลนนะคะมันจะอยู่อีกจิตระดับหนึ่งที่มีความสดใสสดชื่นรักตัวเองมากขึ้นซึ่งมันเป็นจิตที่ดี และโลกมันดึงคนคนนี้กลับมา กฎแรงดึงดูดมันดึงคนคนนี้กลับมาเพื่อทดสอบหัวใจของคุณอีกครั้งว่า Hey you เอาคนนี้กลับมาไหม ยังจะเอาคนนี้ไหม เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเขากลับมาจริงๆนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาขนาดนั้นแล้วอะด้วยความที่ เขาก็ปล่อยให้คุณเหี่ยวแห้งไม่ได้มีการติดต่อคุณมา สักระยะหนึ่ง จนคุณเริ่มที่จะรักตัวเองโฟกัสตัวเองมากขึ้นแล้วอะ ดังนั้นเมื่อเขากลับมาอีกครั้งในวันที่คุณเริ่มที่จะไม่ได้สนใจเขาแล้วอะคุณก็เลยแบบอยู่ในจุดของความสับสน นะคะอยู่ในจุดของความสับสนแต่ในใจก็รู้สึกว่า ถ้ากลับไปแล้วมันจะดีหรอมันจะปลอดภัยกับความรู้สึกของเราจริงๆหรอกลับไปแล้ว ฉันจะต้องเสียใจอีกไหมความคิดเหล่านี้มันเกิดจากจิตของคุณที่เริ่มรักตัวเองมากขึ้น แล้วคุณหวงตัวเองอะ ถ้าจะกลับไปแล้วเจ็บเหมือนเดิมไม่เอาแล้วนะ แต่ถามว่าในใจยังผูกพันไหมยังผูกพัน นะคะ เขาจะมีโอกาสในการที่จะ กลับมาเหมือนรักษาแผลใจคุณอะ สิ่งใดที่คุณเคย ว่าเขาหรือเป็น topic ที่เขาเคยแบบ ไม่ยอมทำตามในสิ่งที่คุณต้องการรอบนี้เขาจะยอม นะคะรอบนี้เขาจะยอมมากขึ้น เขาจะค่อนข้างชัดเจนกับการที่ต้องการมีคุณอีกครั้ง ดูเหมือนเขาจะถนอมใจคุณมากขึ้นนะ แล้วถามว่าเขาจะดีเสมอต้นเสมอปลายไหมหรือสุดท้ายก็ดีแตกเหมือนเดิม ดีได้แค่ช่วงแรกๆค่ะ สุดท้ายนิสัยเดิมสันดานเดิมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่า ใครก็ตามที่กำลังรอคนคนหนึ่งให้กลับมา คุณจงหยุดในการเฝ้าคิดถึงเขาก่อน แต่คุณ กลับมาตั้งสติ และถามตัวเองว่า ระหว่างที่เขาหายไป คุณจะทำยังไงให้คุณ มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นกว่านี้ได้ ระหว่างที่เขาหายไปคุณมีความสุขมากขึ้นกว่านี้ได้ สำคัญนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย คุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ คุณไม่ได้มีเป้าหมายใหม่ในชีวิต คุณไม่ได้ภูมิใจและ มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ คุณจะค้นหาคุณค่าจากสิ่งอื่น คนอื่น มายืนยันคุณ และคนคนนั้นคือเขาคนนั้นแหละ ที่เลิกกับคุณไป ที่ทิ้งคุณไป เขากลับมาในช่วงแรกๆ มันจะเป็นช่วงที่มันดีค่ะ เพราะคุณหายจากชีวิตเขา เขายังนึกถึง เพราะเขายังไม่ได้เจอใครที่รักและทุ่มเทให้กับเขาได้เท่าคุณไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามกลับมาอยู่ในจุดที่ คุณ เทิดทูนความรักอีกครั้ง คุณรักเขามากกว่ารักตัวเอง คุณให้ความสำคัญกับเขามากกว่าตัวเอง คุณ เลือกถามคุณค่าของตัวเองจากเขาอย่างเงี้ย รักไหม ต้องการฉันไหมอย่างเงี้ย พูดเลย เมื่อจุดนั้นคุณจะกลายเป็น คนโง่คนเดิม มนุษย์คลั่งรักคนเดิม ที่เขาก็จะเบื่อ แล้วก็หายไปจากชีวิตคุณอีก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ set standard ของตัวคุณ ในระหว่างที่เขาหายไป คุณต้องเรียกความมั่นใจของคุณกลับมาค่ะ รักตัวเองให้ได้มากที่สุด มีเป้าหมายอื่นๆในชีวิต เห็นคุณค่าของตัวเองมากที่สุด เมื่อนั้นน่ะ ความรักตัวเองของคุณมันจะเป็นเกราะกำบังในการที่คุณจะหวงความสุขของตัวเองค่ะ ใครที่มันไม่ได้รักคุณจริงๆ คุณจะมองออก ใครที่มันเข้ามาแล้วมันอาจจะมีแนวโน้มในการทำร้ายหัวใจคุณ คุณจะปกป้องตัวเองได้ แต่ถ้าคุณยังอยู่แบบโอ้โหรักเอยเตยหอม เธอเท่านั้นคือคนสำคัญ เป็นมนุษย์หน้าโง่ที่เทิดทูนความรักแบบไร้สติ คุณจะได้คนเดิมที่ดีกว่าเดิมนิดนึงในช่วงแรก แต่สุดท้ายก็ดีแตกกลับมาเป็นมนุษย์สันดานเดิมๆที่ทำให้คุณทุกข์ใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่สำคัญหรอกนะคะ ว่าเขาอ่ะจะทิ้งคุณไป เขาจะทำอะไรยังไงกับคุณก็ตาม แต่ในช่วงเวลาที่ห่างกันไป คุณกลับมาตั้งสติ รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง จนคุณสามารถที่จะต่อรองกับเขา ให้เขาดีขึ้นกว่าเดิมได้แค่ไหน นี่คือสิ่งที่สำคัญ